สวัสดีค่ะ วันนี้ นี่ผมยาว day six นะคะ วันที่หกแล้วนะคะ ของการ challenge ของเรา เนี่ยเลย เราก็ก็ week แรกเราก็จะใช้พี่คนนี้ก่อนนะคะ ก็คือคาเฟ่เซเว่นนะคะ
ซื้อมาจากเซเว่น
ใช้ทั้งวันไม่ได้ซื้อมาจากเซเว่นฮะ
เอ๊ะบอกกาแฟเซเว่นกาแฟเซเว่นอยู่
คาเฟ่เซเว่นอืมเปลี่ยนใหม่กาแฟเจ็ด เออ จะได้ไม่ซ้ำซ้อน นี่เลย จึ๊บอ่ะแล้วเราก็อุปกรณ์เราพร้อม นะคะ บอกเทคนิคเพื่อนๆไปแล้วนะว่าเวลาเช็คใส่น้ำแข็งนิดนึง มันจะแบบ
มีฟอง
มีฟองนมละเอียดมาก
ว้าว
หอมมากละเอียดมาก นี่ ติ้ง ปกติโจกินสองซองค่ะ สองซองสองซอง นี่ แค่แกะก็หอมแล้วอะปึ๊บปึ๊บ วันนี้วันที่หกแล้ว เมื่อวานก็มีทำ cardio นิดหน่อย
สามชั่วโมงสองซองใช่ปะ
<laughs> ใช่ เพราะมันกินได้ทั้งวัน แล้วเดี๋ยวพอบ่ายๆ เราก็อีกสองซอง ถ้าทำงานดึกก็อาจจะอีกสองซองเอาไหมแน่ใส่น้ำปุ๊บ มาทบทวนท่าเช็คกันนะคะ นี่เลย ท่าที่หนึ่งแน่ตรงตรงจับปั๊บ แขนกับมือตรงๆ แล้วก็นี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจะเปลี่ยนซ้ายซ้ายบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแล้วก็นี่เลยหงายมือเปิด forearm หนึ่งให้รู้มีน้ำหนักข้างในสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนชึบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค เสร็จแล้วแล้วเราค่อยมาข้อมือหน่อย เอาแบบฟองๆเลยนะคะ ก็นี่เลย ติ้ง เปิดแล้ว อืมถ้าให้เห็นฟองนะโว้อืมอร่อยมาก สั่งโจได้นะคะ นี่เลย ที่เบอร์โจเลย อ่ะ วันนี้นะ นะคะ เพิ่มให้อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เรานอกจากเรายืดแถวแถว upper เรานี่หมดแล้ว ยืด biceps นะคะลำไทยกดไลค์นะคะ ยืด tricep เรานะคะ เอามาไว้หลังศีรษะเรานะคะ แบบนี้ถึงเราไม่ได้ทำอะไรก็ทำได้ทุกวันนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นนี่เลย ติ้ง จอยข้อต่อหัวไหล่นี่เราก็ทำแขนตรงๆ อยู่ในรถเราก็ทำได้นะคะ เราก็ชึบ นี่ทำแขนตรงนะห้ามงอข้อศอกนะคะ ทำหัวไหล่ให้เป็นวงกลมแน่พร้อมๆกัน ไปข้างหลังก่อนหนึ่ง สอง สามอ่ะแล้วก็มาข้างหน้า reverse กลับมาฮึบ สอง สามอ่ะข้อต่อเราอะค่ะก็จะได้เกิดการ warm up มีการเคลื่อนที่ และเดี๋ยวเราออกไปทำงานหรือทำอะไรก็จะได้สบายๆนะคะ ก็แบบนี้เลยหรือเราแบบเล่นแต่ trick ก็คือต้องล็อก ล็อกข้อศอกให้ตรงอะนะคะ ห้ามงอ ถ้างอแล้วมันจะได้ที่อื่นนะคะ ก็ต้องล็อกข้อศอกให้ตรงเลยนี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอ่ะเปลี่ยนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค แล้วก็ trick ที่สองก็คือขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ
ตามเล็กๆก็ได้
ได้ นิพพาน ให้ช่วย เจ็บที่เคย
มาอัดมาอัดตอนที่ร้องไม่เป็นเลยนะ
อ้าวเพราะนะ
โปรด โปรดช่วย
ที่ทาง นี่
สัพพุทธชิตา
มื้อกลางวันเรานะฮะท่านผู้ชม
ฮะ
กลางวันไหมบ่ายสองสี่สิบ โจเพิ่งเสร็จงานฮะ พอเสร็จงานปุ๊บ งานสำเร็จนะคะ เราได้เพื่อนดีๆมาอีกสองคน เราก็นี่เลย ชึบชึบ มาร่วมทำธุรกิจกัน นี่ ชึบ สองซองสองซองแล้วก็ เติมน้ำจ้า ชึบปึ๊บ อ้อเราต้องดื่มน้ำวันละเยอะๆด้วยนะคะ สามลิตร สามถึงสี่ลิตรจริงๆแล้ว
จนขึ้นคอสมเด็จ พันล้านที่ข้อมือขวา
อันเนี้ย ถ้าโจจำไม่ผิดอ่ะ
ปัดเป่าความจน
หนึ่งจุดห้า ลิตร
พ่อช่วยดล
สองขวดใหญ่จ้ะ
เมตตา
กับเขาบ้างนะ
ให้สมคำว่า
มันจะเสียงดิ
หลวง
พ่อรวย
เดี๋ยวจะร้องทำไม
ไป
ฝากใจโซโซให้วัด ร้องไม่ถูก
มีคนร้องเพลงให้ฟังจ้ะ
แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
เจ็บที่
ฐานะที่ยังหลงโบย พ่อรวยโปรดช่วย จะร้องว่าสีทางเยอะ เฮ้ยน้ำจากไหน
เราก็เช็คไป เช็คไปเช็คไป อยากฟังเพลงหลวงพ่อรวยไหม อีกรอบนึงค่ะ ถึงดนตรีจะช้าเราก็เช็คได้ ฟังแล้วเป็นสิริมงคลนะ อืม แล้วเราก็
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจน
อ่ะ มื้อนี้เราก็มี นี่เลย ปากหม้อ น่ากินมาก ซื้อผักเพิ่มอีกสิบบาท เดี๋ยวให้ดู น่ากินจริงๆ ศรีราชา อุ้ย เห็นไหมเห็นไหม ตุ๊ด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 ดูดิ น่ากินสุดๆอ่ะ โอเค แต่เราก็ ขอซื้อผักเพิ่ม มื้อนี้ก็มีพี่คนนี้ แล้วก็ไก่ นี่นะฮะ ชเดะ อกไก่ของเรานะคะ นี่เลย นี่เลย ตามสูตร โอเค ประมาณนี้นะคะ ที่ลืมไม่ได้ก็คือ กาแฟเซเว่น อ่ะ พูดผิด เอาใหม่ ต่อไปนี้เราจะบอกว่า คาเฟ่เจ็ด ดีไหมช่วยกันตั้งชื่อหน่อยค่ะ
ใช่
เอออาโจโจให้ให้เพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อ แล้วก็คอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี เพราะว่าคาเฟ่เซเว่นพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาคิดว่าเราซื้อมาจากเซเว่น เดี๋ยวเขาไปหาซื้อเซเว่นแล้วไม่มีเดี๋ยวเขาว่าเรา นะคะ ส่งรายชื่อกันมานะ